สมุนไพรต้นขัดมอน ลักษณะของต้นขัดมอน เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ สูง ประมาณ 1 เมตร ลำต้นแข็งแรง เปลือกต้นมีใยเหนียวดีมาก เป็นลักษณะพิเศษของต้นไม้ในวง พวกชบานี้ อย่างหนึ่งนะครับ ลำต้นแตกกิ่งก้านสาขามาก ใบขัดมอนออกสลับ กันมีขนสั้นๆหรือเกือบจะไม่มีขน ปลายใบแหลมยาว 3-5 เซน ใบมีขอบหยักเป็นซี่คล้ายฟัน ด้านบนไม่มีขนสีเขียว ด้านล่างสีเขียวอ่อน กว่ามีก้านใบนะครับ ดอกขัดมอนนอกจาก ดอกขัดมอนนอกจากซอก ข้างใบอาจออกเป็นดอกเดี่ยว หรือมีหลายดอกเกิดที่เดียวกัน ผลขัดมอนผลแก่เป็นรูปทรง จานกลมแบน มีรอยแยก 5-9 ซี่ เป็นเมล็ดสีดำมักขึ้นเองตามที่รกร้าง ต่างๆในที่แห้งแล้งก็ขึ้นได้ ตามถนนหนทางก็พบได้ทั่วไปครับ ส่วนที่ใช้เป็นยาคือทั้งต้นครับ สำหรับสรรพคุณของขัดมอน ทั้งต้นรสเย็นฉุนเล็กน้อยใช้ดับร้อนแก้พิษแก้บวมแก้ปวด สมานเนื้อแก้หวัด เต้านมอักเสบแก้บิดลำไส้อักเสบ แผลบวมเป็นพิษเลือด ออก ใบอังไฟพอสุก ทาน้ำมันเอามาปิดที่ฝี ทำให้ฝีหัวแก่เร็วขึ้น นอกจากนี้ใบพืชนี้ยังใช้ทำให้ แท้งลูกได้ รากใช้เป็นยาขมเจริญอาหาร เป็นยาเย็นฝาดสมาน บำรุงธาตุ ขับเหงื่อและแก้ไข้ ใช้ในโรคประสาท อาการไข้ผิดปกติต่างๆเกี่ยวกับ ทางเดินปัสสาวะโรคเรื้อรังเกี่ยวกับท้องแก้อ่อนเพลีย โดยใช้รากต้นนี้ผสมกับขิง ต้มน้ำดื่มวันละ2 ครั้ง ขนาด1ถ้วยชาเล็กๆ สำหรับวิธีใช้และปริมาณที่ใช้นะครับ ทั้งต้นที่แห้งหนักประมาณ 15-30 กรัม ต้มน้ำ กิน ใช้ภายนอก ใช้ต้นสดตำพอกหรือต้นแห้งบดเป็นผงโรยก็ได้นะครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ